เจริญพรญาติโยมญาติธรรมทั้งหลาย เนื่องด้วยเทศกาลก่อนเข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชา ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของเราชาวพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัท มีความสำคัญที่เราชาวพุทธควรที่จะ ระลึกนึกถึงวันอาสาฬหบูชา คือวันแห่งการบูชาในวัน เพ็ญ ขึ้น15 ค่ำกลางเดือน 8 ถือว่าเป็นวันสำคัญ ที่เราท่านทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธนะได้เข้าใจกันดีว่า เป็นวันแรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง ปฐมเทศนาชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก็คือพระสูตรที่กล่าวว่าด้วย การหมุน วงล้อ คือพระธรรม หรือเป็นการ แผ่ขยาย ธรรมจักร คือดินแดนแห่ง ธรรมของพระพุทธเจ้า จนสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ ถือว่าเป็นวันที่พระองค์ทรงแสดงปฐมเทศนากันแรก เป็นวันสำคัญ วันแรกที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนา ถือว่าเป็นความ สำคัญยิ่งใหญ่หลังจากที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในวันเพ็ญกลางเดือน 6 ถัดจากตรัสรู้มาเป็นเวลา2 เดือนพอดี ถือว่าพระองค์นั้นได้ทำพุทธกิจที่ยิ่งใหญ่ ได้ประกาศ พระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นวันแรก ที่พระองค์ได้ทรงประกาศพระศาสนา ต่อมาก็คือเป็น ความสำคัญ ก็คือทำให้ บังเกิดพระอริยสงฆ์ เป็นครั้งแรก ก็คือเมื่อพระองค์นั้นได้ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เมื่อจบลงแล้วทำให้โกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม ได้เข้าถึงพระโสดาบัน เป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้น ในทางพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็น พระอริยสงฆ์ รูปแรก ต่อมาก็มีความสำคัญว่าเป็นวันแรกที่ บังเกิดพระภิกษุสงฆ์ ในพระพุทธศาสนา ก็ถือว่า เมื่อพระองค์ได้ทรงแสดงธรรมมาจากกัปปวัตนสูตร ก็ทำให้โกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วได้ขอบรรพชาอุปสมบท ถือว่าเป็นพระรูปแรกในพระพุทธศาสนา และต่อมาก็ถือว่าเป็นวันแรกที่ทำให้พระรัตนตรัย ครบสมบูรณ์ คือก่อนที่พระองค์ทรงแสดงธรรมจักรนั้นทำให้มี เพียงแค่พุทธรัตนะธรรมรัตนะ แต่เมื่อพระองค์ได้ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ทำให้โกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระอริยสงฆ์ และถือว่าเป็นสังฆรัตนะ ครบบริบูรณ์ในวันที่พระองค์ทรงแสดงปฐมเทศนานั่นเอง ต่อมามีความสำคัญ คือถือว่า พระพุทธองค์นั้นได้ทรงได้ปฐมสาวก ถือว่าเป็นสักขีพยาน อันสำคัญ ว่าพระองค์ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้น แล้วได้แสดงธรรมที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้แล้ว ให้กับ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า มีโกณฑัญญะนั้น ได้ดวงตาเห็นธรรม ได้เข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้เป็นสักขีพยานว่าธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้นั้นเป็นสัจจะเป็นความจริง เพราะฉะนั้นเมื่อถึงวันสำคัญ ก็ให้เราได้ทำการบูชาทั้งอามิสบูชาและปฏิบัติบูชาในวันอาสาฬหบูชาก็ขอเจริญพร